สวัสดีค่ะ วันนี้ teacher นะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับภาษาท่าค่ะ ที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ มนุษย์เราค่ะ มีภาษาท่าที่เกิดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ 5 ท่าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ท่าที่1นะคะ ท่าท่านค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำมือซ้ายค่ะ เก็บนิ้วโป้งนะคะนำเอามาวางที่สะเอวนะคะ เรียกว่าเท้าสะเอวนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นำมือขวานะคะ เก็บนิ้วโป้งเล็กน้อยค่ะนำมาวางไว้เหนือระดับศีรษะนะคะ แล้วเชิดมือออกไปแบบนี้ค่ะ เรียกว่าท่าท่านนะคะ ท่าที่2นะคะ ท่าบ้านเมืองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะนำมือทั้งสองข้างนะคะ มาจรดกันวางไว้เหนือศีรษะนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียกว่าท่าบ้านเมืองนะคะ ท่าที่3นะคะ ท่าดอกบัวนะคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะนำมือซ้ายค่ะ จีบหงายนะคะ แล้วก็นำมือขวาค่ะ จีบหงายเช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้นะคะเรียกว่าท่าดอกบัวค่ะ ท่าที่4นะคะ ท่าดอกไม้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำมือซ้ายค่ะ จีบเข้าหาลำตัวนะคะ มือขวาจีบเข้าหาลำตัวเช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้ค่ะเรียกว่าท่าดอกไม้นะคะ ท่าที่5นะคะ ท่านอนหลับค่ะนักเรียนตามธรรมชาติได้เลยนะคะ ให้นักเรียนค่ะนำมือทั้งสองข้างนะคะ ประกบกันค่ะนำมาวางไว้ที่หูข้างซ้ายนะคะ และนักเรียนก็เอียงศีรษะลงนะคะ หลับตาเล็กน้อยค่ะ ท่านี้เรียกว่าท่านอนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนภาษาท่าที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ครบทั้งหมด 5 ท่านะคะ ยังไง teacher ขวัญฝากนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ หรือให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายชมด้วยก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลานะคะก็ส่งคลิปวิดีโอค่ะที่นักเรียนนะคะได้ฝึกปฏิบัตินะคะ มาให้ teacher ขวัญได้ชมบ้างนะคะ วันนี้นะคะ teacher ขวัญก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย